คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์ร้าง กลายเป็นปริศนาที่ตำรวจยังหาคำตอบไม่ได้ ผมได้รับมอบหมายให้คลี่คลายคดีนี้ ห้องสมุดคือจุดเกิดเหตุ ศพชายสูงวัยนอนจมกองเลือด ท่ามกลางหนังสือเก่า ผมเริ่มสำรวจหาร่องรอย ท่านนักสืบพบอะไรบ้างไหมครับ ตำรวจหนุ่มถาม รอยเท้าแปลกๆนอกหน้าต่าง และกลิ่นยาบางอย่าง ผมตอบ ผมพบจดหมายขู่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่ง ข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นเครือ แกจะต้องชดใช้ ผมสัมภาษณ์คนใกล้ชิด ภรรยาผู้ตายดูเศร้าโศก ลูกชายมีท่าทีลุกลี้ลุกลน คืนนั้นผมกลับไปที่คฤหาสน์อีกครั้ง แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่าง รอยเท้าเดิมชัดเจนขึ้น ผมตามรอยไปจนถึงกระท่อมหลังบ้าน ประตูเปิดแง้ม ภายในมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ และยาชนิดเดียวกับที่ผมได้กลิ่นในห้องสมุด ชายคนหนึ่งโผล่ออกมา คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมตอบ ผมรู้แล้วว่าคุณคือฆาตกร เขาคือหมอประจำตัวของผู้ตายที่ลักลอบวางยาเพื่อฮุบสมบัติ คดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ ถูกปิดลงด้วยหลักฐานที่ไม่อาจโต้แย้ง